ไปดูกรณีร้านขายยาในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาถูกลักทรัพย์เสียหายไปหลายหมื่นบาทนะคะ แน่นอนว่าทางผู้เสียหายก็พยายามจะติดต่อขอดูภาพวงจรปิด เพื่อหาว่าใครเป็นคนทำนะคะ ปรากฏว่าตำรวจแจ้งว่ากล้องวงจรปิดแล้วก็ไม่ได้เสียตัวสองตัวนะคะ บอกเสียทั้งเมือง เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาออกมายืนยันว่าไม่จริงนะคะ กล้องยังใช้การได้ค่ะ ตำรวจภูธรสภ.ตำรวจสภ.เมืองสงขลาได้เข้าตรวจสอบร้านขายยาที่ถูกลักทรัพย์เมื่อเวลาตีสามของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้ก่อเหตุได้ทรัพย์สินไปมูลค่าหลายหมื่นบาท เจ้าของร้านขายยาจึงไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลา พยายามจะติดต่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามเส้นทางหลบหนี นี่นะคะเป็นหน้าของผู้ก่อเหตุทางตำรวจเนี่ยแจ้งว่ากล้องวงจรปิดเสียทั้งเมืองสงขลา ก็เลยสร้างความกังวลให้กับผู้เสียหายอย่างมากค่ะ
ก็คือติดต่อไปทางร้อยเวรที่ที่รับคดีอะค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเอ่อ กล้องในเมืองอะเสียทุกตัวเลย เขาใช้คำว่ากล้องในเมืองสงขลาเสียทุกตัว เนื่องจากหมดอายุการใช้งาน แล้วก็ไม่มีงบประมาณในการซ่อม คือคือพอหนูฟังอะค่ะ หนูก็อึ้ง คือคืออึ้งไปเลย เพราะว่าเฮ้ย เสียทั้งเมืองแล้ว แล้ว แล้วทำยังไงอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ในเมืองอะค่ะ สิ่งที่มาหนูว่าสำหรับหนูนะ ก่อนความสะดวกสบายก็คือความปลอดภัย เมืองต้องปลอดภัยก่อน เมืองจะลำบาก ถนนพังเดินทางลำบาก แต่ถ้าเมืองปลอดภัยคนอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดเมืองไม่ปลอดภัยอะ มันไม่น่าอยู่ อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกหนูนะ คือหนูก็รู้สึกว่า ไม่ได้สิ ถ้ากล้องเสียแล้วแล้วจะดูแลแบบ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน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 จะทำยังไง
อ๋อถูกต้องนะ ไม่ได้นะ มันเป็นความปลอดภัยของเมืองใช่ไหม
ชอบความไม่ได้สิ
ครับ
เสียงสูงมากเลยนะครับ
<laughs> เสียงสูงนะคะ
อืม
มันคือความปลอดภัยของคนในเมืองจริงๆแหละนะคะ เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เดินทางไปยังร้านขายยาที่เกิดเหตุ เพื่อยืนยันถึงมาตรการความปลอดภัยในพื้นที่ ยืนยันอีกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยยังใช้งานได้นะคะ รวมถึงเมืองมีความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย และให้ความมั่นใจกับประชาชนได้อย่างแน่นอนค่ะ
มีข่าวออกไปว่ากล้องวงจรปิดของจังหวัดสงขลาเนี่ยเสียทั้งเมือง จริงๆมันไม่ใช่นะฮะมันก็เป็นเหมือนการด้อยค่าของจังหวัดเราเองนะครับ ซึ่งจริงๆผมเองก็เป็นคนสงขลาโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับ ก็มีในหลาย ๆ คดีที่เราจับกุมได้ก็จากกล้องวงจรปิด คราวนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยต้องเราก็ต้องต้องเข้าใจว่ากล้องวงจรปิดเองเนี่ยมันมีหลายส่วนมีทั้งกล้องของเอกชน กล้องของทางอ่า รัฐนะครับกล้องทางอบจกล้องของทางทางตำรวจจัดหามานะครับซึ่งถามว่ามีกล้องที่เสียไหมกล้องที่เสียมีอยู่แล้วครับแต่เราก็มีการซ่อมแซมทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยมีกล้องไหมมีและยังใช้งานได้ไหมยังใช้งานได้แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนที่เสียก็ซ่อมแซมไปนะครับกล้องต่างๆเนี่ยมีการติดมาถ้ามีระยะเวลาการใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการชำรุดไปบ้างก็มีการมาติดทดแทนโปรแกรมมันล้าหลังเราก็ต้องอัปเดตโปรแกรมนะครับซึ่งมันเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ทุกผมว่าทุกจุดเป็นเหมือนกันหมดนะครับ
อ่ะก็เมื่อสักครู่ที่ผู้เสียหายบอกไม่ได้สินะคะผู้การก็บอกว่าได้สิมีมาตรการดูแลอยู่นะคะก็ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยยังมีมาตรการอื่นๆในการรักษาความสงบเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ดังนั้นประชาชนมั่นใจได้เลยค่ะ
อืม ครับ